สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ คุณครูจะพาเด็กๆ เรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ ที่พักอุ่นใจ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรามีชื่อว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลคลองปูน ตั้งอยู่ที่เลขที่ 22 หมู่ 3 ตำบลคลองปูน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ สัญลักษณ์ประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา
บุคลากรภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.คลองปูน ของเรามี 1. นางสาวมุกดา สิมพี ครูตุ๊ก ผอ.กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 2. นางสาวปภัสสร หงใจ ครูนุก นักวิชาการศึกษา 3. นางกัญญณัฐ จันไต ครูรถ ครูชำนาญการ 4. นางสาวอัญชิถา เข็มทอง ครูนี เจ้าหน้าที่การเงิน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.คลองปูน 5. นางวาสนา งามวิไล ครูเหลา ครูประจำชั้น เตรียมอนุบาล 2/1 6. นางสาวพิมนภัส รัตนานุสรณ์ ครูส้ม ครูประจำชั้น เตรียมอนุบาล 1/1 7. นางสาวจินตนา อนันทสุข ครูปุ๋ย ครูประจำชั้น เตรียมอนุบาล 1/2 8. นางสาวโสภิต สิริพรหมนัส ครูเต๋า ครูประจำชั้น เตรียมอนุบาล 2/1 9. นางสาวอนุสรา ภักคีรี ครูตูน ครูประจำชั้น เตรียมอนุบาล 1/1 10. นางสุนทร บุญหอมชื่น ยายแจ้ว ภารโรง 11. นางเปรมวดี ศักดา เพชรศิริ ยายเล็ก แม่ครัว ห้องต่างๆ ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรามีดังนี้ค่ะ 1. ห้องเรียนมีทั้งหมด 4 ห้อง ได้แก่ ห้องเตรียมอนุบาล 1/1 ห้องเตรียมอนุบาล 1/2 ห้องเตรียมอนุบาล 2/1 ห้องเตรียมอนุบาล 2/2 2. ห้องพยาบาล 3. ห้องครัว และ 4. ห้องน้ำค่ะ
ต่อไปนะคะ จะเป็นการดูแล รักษาความสะอาดห้องเรียน มีดังต่อไปนี้นะคะ 1. ไม่ขีดเขียนฝาผนัง 2. ไม่ทิ้งขยะในห้องเรียน 3. หลังจากเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ต้องเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย ต่อไปนะคะจะเป็นการดูแล รักษาความสะอาดห้องน้ำ มีดังต่อไปนี้นะคะ 1. ไม่เหยียบฝารองชักโครก ไม่ขีดเขียนผนัง 2. ไม่ราดน้ำลงพื้น 3. กดชักโครกให้เรียบร้อยเมื่อขับถ่ายเสร็จแล้ว 4. ปิดก๊อกน้ำหลังจากใช้เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นสถานที่ต่างๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.คลองปูน ได้แก่ สนามเด็กเล่น อาคารอเนกประสงค์ พื้นที่สีเขียว และแปลงผักค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย